มาถึงช่วงข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 17 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 20 ความว่า เวลานั้นเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จพร้อมกับศิษย์ทั้งสามคนมาพบประชาชน ชายผู้หนึ่งเข้ามาเฝ้าพระองค์คุเข่าลงทูลว่า พระเจ้าข้าโปรดสงสารลูกชายของข้าพเจ้าเถิด เขาเป็นโรคลมชักทนทรมานมาก เคยตกไฟตกน้ำหลายครั้ง ข้าพเจ้าพาเขามาหาศิษย์ของพระองค์ แต่เขารักษาให้หายไม่ได้ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า คนหัวดื้อเชื่อยากและชั่วร้าย เราจะต้องอยู่กับพวกท่านอีกนานเท่าใด จะต้องทนพวกท่านอีกนานเท่าใด พาเด็กมาพบเราที่นี่เถิด พระเยซูเจ้าทรงขู่ปีศาจ มันจึงออกไปจากเด็ก เด็กก็หายเป็นปกติตั้งแต่นั้น บรรดาศิษย์ จึงเข้าเฝ้าพระเยซูเจ้าเป็นการส่วนตัว ทูลถามว่า ทำไมพวกเรา จึงขับไล่มันไม่ได้ พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสว่า เพราะท่านมีความเชื่อน้อย เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านมีความเชื่อสักเท่าเมล็ดมัสตาร์ด แล้วพูดกับภูเขานี้ว่า จงย้ายจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะย้ายไป และไม่มีอะไรที่ท่านจะทำไม่ได้ คุณผู้ฟังครับบรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้า ได้รับสิทธิอำนาจในการรักษาโรคได้รับพระพรในการรักษาโรคแต่เขายังไม่เรียนรู้ที่จะจัดสรร นำพระพรของพระเป็นเจ้าไปใช้ วันนี้พระเยซูเจ้าไม่พอพระทัยกับคนในชั่วอายุที่ ไม่เชื่อ และไม่ตอบสนองต่อพระองค์ กรณีนี้เหล่า บรรดาศิษย์ของพระองค์ เป็นเพียงภาพสะท้อนของท่าทีดังกล่าวครับ พระเยซูเจ้าพระองค์มิได้ทรงมุ่งหมายที่จะติเตียนบรรดาศิษย์ของพระองค์ หากแต่เพื่อหนุนใจให้พวกเขามีความเชื่อมากยิ่งขึ้น บรรดาศิษย์ของพระองค์ ถามพระเยซูเจ้าทูลถามพระองค์ว่าทำไมพวกเราจึงขับไล่ปีศาจไม่ได้ วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าเพราะเขาขาดความเชื่อ พระพรและอำนาจของพระเจ้า ไม่ใช่ความเชื่อของเราที่เคลื่อนภูเขาทั้งลูก แต่เราต้องมีความเชื่อด้วย บางทีคุณผู้ฟังครับเหล่าบรรดาศิษย์ของพระองค์ อาจจะพยายามขับผีออกด้วยความสามารถของตนเอง แทนที่จะใช้พระพรและอำนาจของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับเมื่อพระองค์ให้พระพรกับเราเมื่อพระองค์สถิตกับเรา แม้ในความเชื่อเพียงเล็กน้อยก็มีฤทธิ์อำนาจที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเรารู้สึกว่าเป็นคริสตชนที่อ่อนแอและไร้พลังอำนาจ เราควรจะตรวจสอบความเชื่อของเราด้วยนะครับ ควรจะตรวจสอบความเชื่อของเราให้แน่ใจว่า เราไม่ได้พึ่งพาความสามารถของเราเอง หากแต่เราพึ่งพาและวางใจในพระเจ้า ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ